ใช่แล้วจ้า
หลบไป นี่ ไม่หลบใช่ไหม ได้
แม่วันเงินจ้าแม่วันเงินจ๋า
อย่างนี้ต้องเจอบาทาไร้เงา
อุ้ย ไอ้พัง ไอ้ทีมข้าทำไม
พี่ขุนพังกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ กลับมานานแล้วเหรอจ๊ะ
เฮ้ย ข้าถาม กลับมาได้สองสามเอลาแล้วจ้ะ
ไม่จำเป็นแล้ว ตั้งแต่วันนี้ เมื่อคนคนนี้ไม่เป็นที่ต้องการ
ระวังตกบันไดนะจ๊ะ
ก็ยังดีที่พี่ขุนพังเป็นห่วง ขอบใจนะจ๊ะ แค่นี้ก็ปลื้มแล้วอะ
ทำไงได้ล่ะจ๊ะคนมันรูปหล่อเอ้ย ไม่มีใครสนใจข้าเลยเหรอ จะหลับแล้วเนี่ย
เอ็งขัดใจหน่อยเดี๋ยวนางวันเงินก็ได้อีออกับผัวค่ะ ก็เป่าขาสั่นขัดใจ ยืนโฮอะหยังฮอความสวยยังมาบัดถึงถึงแล้วไป ไอ้พังน้องมาหาแล้วเจ้า ว้ายเขาบไดยิน สรุปเองเป็นบ่าวที่ชอบเยาะเย้ยนายใช่กอ ฮะ ใช่กอ หัวใจเจ้า ไอ้พังน้องมาหา ไอ้พังคงมาหาน้องจิมเหรอ
เสียงใครเรียกอ่ะ ใครมาเอะอะโวยวายอะไร
ไอ้หมูช่วยไปตามไอ้พังข้าตี
เข้าทางแล้วเมียมันมาตาม เสร็จข้าแน่เจ้าขุนพัง <laughs> อายพังเจ้า มีคนมาหา มาหาเจ้า ขุนพัง คนรักของเจ้ารออยู่ข้างล่าง ไปสิ ได้ยินไหม
เอ้านี่พี่ขุนพังเขามีคนรักใหม่แล้วเหรอ
แม่จ๋าแม่จ๋าเพิ่งรู้เหรอจ๊ะขุนพังเสร็จแน่
คนในคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่